สวัสดี
สวัสดีเจ้า สวัสดีเปื้อนๆ ทุกคนนะเจ้า
สวัสดีครับ
ปะกับเฮาแหมแล้วนะเจ้า กับผัวแก้วเมียขวัญ Channel เจ้า สวัสดีเจ้า พี่บอยเจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณสมโภช น้องพัชรินค่ะ จ้า
วันนี้
อะไรล่ะคะ
มีเมนูอะไรมาทำให้พี่ทานครับวันนี้
เมื่อไหร่น้องจะได้ถามพี่บ้าง
เดี๋ยวรอแป๊บ เดี๋ยวรอแป๊บ
เมื่อใดเจ้า ข้าเจ้าเนี่ย
ฝึกฝีมือแป๊บ
จะได้ถามอ้ายพ่องเจ้าว่า อ้ายอะ วันนี้อ้ายมีเมนูหยังหื้อน้องกิ๋นพ่องเจ้า เดี๋ยว มีเลยนะเจ้า
ไม่นาน ไม่นาน รอแป๊บเดียว ฝึกฝนฝีมือก่อน
เจ้า ฝึกเมินขนาดเลยอะ
มีอาจารย์อยู่ตรงนี้
เจ้า
ไม่กลัว ไม่กลัว ไม่กลัว
เจ้า วันนี้นะเจ้า น้องจะมาเยียะพล่ากุ้ง สะดุ้งหอย
โอ้
พล่ากุ้ง สะดุ้งหอย
โอ้โห
เมนูอะหยังก็วัตถุดิบเหลือจากตะวาตี้เฮาเยียะ
ครับ
ยำรวมมิตรนะเจ้า นี่เจ้า วัตถุดิบหลักของเฮาเลยก็คือ กุ้งขาวลวกเจ้า แล้วก็มีหอยแมลงภู่
หอยแมลงภู่
เจ้า เนื้อหอยแมลงภู่ลวกมาแล้วเนาะ แล้วก็เราก็เอามาลวกอีกทีหนึ่งเจ้า ไปเจ้า เดี๋ยวเราลองไปทำกันเลยเจ้า เจ้า เฮามาดูวิธีทำกันเลยนะเจ้า ส่วนผสมหลักของเฮานะเจ้า ก็จะมีพริกป่นเจ้า ใส่ในถ้วยชามเฮานี่เลย
กลิ่นพริกป่นนี่กลิ่นหอมมากเลยเนาะ
เจ้า ใส่ไปจ้อนกึ่งนะเจ้าปี้
ช้อนครึ่งนะครับ
จะเอาแบบแซ่บๆ นะเจ้า แล้วก็เฮาจะใส่น้ำป๋าเจ้า
น้ำปลา
จ้า
ก็สูตรเดิมนะครับ ยี่ห้อเดิม
เจ้า น้ำป๋าต๋าข้าเจ้ามักเจ้า
ข้าเจ้ามักก็คือตราดิฉันชอบนะฮะ
เจ้า 2 ช้อนโต๊ะนะเจ้า
2 ช้อนโต๊ะครับ
เจ้า แล้วก็จะมีน้ำมะนาวเจ้า
น้ำมะนาว
น้ำมะนาว หนึ่ง สอง สาม เจ้า
ครับ
เยอะกว่าน้ำป๋าไปหนึ่งส่วน
มะนาวนี่สมควรจะเป็นมะนาวแป้นนะฮะ จะได้หอมหอม
เจ้า มันหอมดีเจ้า เป๋นมะนาวแป้นเจ้า แล้วก็มี อันนี้คือจะไคร้
ตะไคร้
เจ้า จะไคร้ก็คือตะไคร้ แล้วก็หอมแดงเจ้า
หอมแดงนะครับ
อันนี้มันที่จริงมันเป๋น เรียกว่าเป๋นหอมแขกอะเจ้า
หอมแขกนะครับ ลูกจะใหญ่กว่าหอมแดง
เจ้า ลูกจะใหญ่ แต่ว่าถ้าใส่ยำจะอร่อยเจ้า แล้วก็น้องเพิ่มแครอทไป
แครอท
จ้า สีสันจะได้น่ารับประทานจ้า
<laughs>
จากนั้นก็คนก่อนเจ้า คลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วก็อะหยังแหม อ้อ
ไม่ได้เลย
ตี้ขาดบ่ได้เลยก็คือผงนัวของเฮาเจ้า
มับเข้าไป
ใส่นักก็ลำนัก ใส่น้อยก็หื้อบ่ดี แต่บ่ร่วงนักเองนะเจ้า แล้วก็จากนั้นเฮาก็ใส่ หอยแมลงภู่
หอยแมลง หอยแมลงภู่
หอยแมงภู่
หอยแมงภู่
<laughs> เจ้า แล้วก็กุ้งลวกเจ้า ใส่ลงไปเลยจ้า เดี๋ยวน้องขอเก็บจานกำเน่อ ก่อนตี้จะคนนะ โอเค จากนั้นเราก็คนจ้า ไหนหอมไหม
หอมครับ
หอมก่อเจ้า พร่ากุ้ง พร่ากุ้ง สีสันน่ารับประทาน
น้ำยำนี่ น้ำยำนี่ถ้าใครได้กลิ่นก็น่าจะน้ำลายไหลนะฮะ น้ำยำ
<laughs> น้ำลาย น้ำลายยายใหญ่ย้อย
<laughs>
จากนั้นนะเจ้า เฮาก็จะมาใส่ผักกั๋นนะเจ้า แค่นี้มันก็ได้แล้วนะปี้
ครับ ครับ
เจ้า แล้วก็จะมีผักหอมป้อมเป้อ
หอมป้อมเป้อ
ทางเหนือเปิ้นฮ้องหอมป้อมเป้อเจ้า ผักชีลาวเจ้า ชีฝรั่ง
ผักชีฝรั่งนะฮะเป็นผักชีใบหยักนะ
เจ้า
ใบเลื่อย
ผักชีใบเลื่อยเจ้า แล้วก็ผักชีต้นหอม
ผักชีต้นหอม
แล้วก็มี นี่เจ้า สะระแหน่กับผักแพวเจ้า
สะระแหน่กับผักแพวนะครับ
ผักไผ่นั่นนะเจ้า
ครับ
ตางเหนือฮ้องผักไผ่ ตางอีสานฮ้องผักแพวเจ้า
ครับ
จากนั้นก็คนเลยจ้า ปี้บอยหันชัดก่อเจ้า
ชัดครับ
องค์ลงของน้องนี่
อื้อหือ
อ้าย เพื่อนๆ เจ้า ชอบคลิปนี้นะเจ้า จ้วยกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามหื้อเฮาสองคน ผัวแก้วเมียขวัญ Channel ตวยนะเจ้า
ครับ
คอมเมนต์ติชมมานะเจ้า เพื่อเป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อเฮาสองคนเจ้า หน้าต๋าน่าทานขนาดเจ้า พล่ากุ้งสะดุ้งหอยเจ้า
ครับ สวยมาก
สวยก่อเจ้า
มาแล้ว
มันจะสวยมากกว่านี้ถ้ามีหอยกับกุ้งลงไปเจ้า ป๊าดโธ่
สวยงามที่สุด
หอม หอม หอมมะนาวเจ้า เปื้อนๆ เจ้า เป๋นใดเจ้า น่าทานก่อเจ้า น่ากิ๋นขนาดเนาะ หอมจะไคร้ หอมพริกป่น โอ้ย
อะไรก็ได้ที่ใส่ไปหอมหมดเลยนะฮะ
หอมหมดเลย หอมขนาดนัก เดี๋ยวน้องจิมบ่
ครับ ครับ
น้องจะจิมแล้วเน่อ
จิมเลย
เจ้า ปี้จะหื้อน้องจิมก่อนอย่างก่อนเจ้า
จิมอะไรก็ได้
จิมตึงกุ้ง กิ๋นตึงหอยเลยบ่อั้น
อ้าว พร้อมกันเลย
เออ เดี๋ยวก่อน น้องมีผักหื้อผ่อตวยนะตี้ นี่เจ้า เฮาก็จะมีผักกับของเฮา
เครื่องเคียง
หน้าต๋าน่าทานก่อ
โอ้โห เขียวสดใส
เจ้า น้องชอบกิ๋นมะระ มา ถ่ายมาหาตี้กุ้งนี่เลยเจ้า น้องจะจิมแล้วเน่อ ไปกิ๋นกับอันนี้บ่
เอาเลย
กับมะระนี่นะเจ้า ได้ยินเสียงพี่บอยลืนน้ำลาย
เอื้อ
ลืนน้ำลายดังเอื้อก
เอื้อ อืม
หอยแมลงภู่ก็หวานขนาดละปี้
ครับ
กุ้งก็หวานหวาน กุ้งเมื่อกี้ตีน้องลวกไปเมื่อกี้นะเจ้า
เออ
น้องไม่ได้ลวกซุกนะปี
ครับ
ลวกแค่ข้างนอกมันเหลืองแต่อันนะเจ้าข้างในมันก็ยังจะมี
อ๋อ
เนื้อแต่แบบว่าหวานๆอยู่เจ้า
อืมครับครับ
ค่ะ
อือหือ อือหือ
อืม
ถ้าเป็นมะระขี้นกก็จะอร่อยไปอีกแบบนะครับ
ใช่ค่ะ
นกน้อยๆเมื่อกี้ไปดูแล้วมัน ไม่มี แค่นี้ก็อร่อยแล้วเนาะสุดยอดแล้ว
หิวแล้วใช่ไหมคะ
<laughs>
ขอกินกุ้งแหมตัวอ่ะ ต้องเปื่อนๆพอ นี่เจ้าเปื่อนๆเจ้า
กุ้ง
มันล้ำขนาดเลย ส่วนผสมที่ใส่ไปเมื่อกี้ เป๊ะ
เป๊ะเลยนะครับ
เป๊ะมากเจ้า ขอกินแหมตัวนะเจ้าพี่บอยเจ้า
เป๊ะ เป๊ะเวอร์
พี่บอยน้ำลายไหลแล้วอ่ะ
<laughs>
เจ้า เพื่อนๆเจ้ากินด้วยกันเจ้า เอาไปลองทำกันดูนะเจ้าจะเป็นกับแก้มหรือว่าเป็นกับข้าวก็ได้นะเจ้า
ครับ ทำง่ายๆเลยนะฮะง่ายที่สุดเลย
เจ้า แมวร้องแล้ว
<laughs>
ไม่ร้องลูกไม่ร้องแม่ขอกินก่อน
เออ